สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนี่เป็น อี พี แรกที่ผมได้มีโอกาสทำ YouTube ขอขอบคุณลูกๆหลานๆที่เป็นผู้ตัดต่อให้ ขอขอบคุณผู้มีส่วนร่วม รวมทั้งผู้ให้ข้อมูลมานะครับข้อมูลใดที่ไม่ชัดเจนหรือผิดพลาด เชิญสมาชิกแนะนำมาเพื่อแบ่งปันกัน เพื่อความสถาพรของความรู้ของท่านและลูกหลานต่อไป สิ่งใดที่ผิดพลาดจะนำไปแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ คุณพ่อผมมีโอกาสมารับราชการที่จังหวัดชัยภูมิ และได้บูชาเหรียญทองแดง รูปไข่เจ้าพ่อพญาแลปี สองห้าสองหนึ่ง อยู่หลายถุง และท่านได้แจกบูชา ให้กับผู้ที่รู้จัก คุ้นเคย ลูกหลาน ผู้ใต้บังคับบัญชา ยังคงเหลือมาที่ผม อยู่หนึ่งถุง ซึ่งได้เพิ่งเปิดไปนะครับ จะเขียนคำว่าเหรียญทองแดงปั๊มไว้นะฮะเหรียญทองแดง อยู่สองด้าน เมื่อผมเปิดถุงเหรียญเจ้าพ่อและนำมาคัดเลือกบล็อกต่างๆและคัดเลือกความสวยงามไว้ นี่เป็นเพียงบางส่วน ที่ผมได้คัดเลือก และแยกบล็อกไว้ นะครับ และผมก็ยังมีโอกาสได้รับ เหรียญเงินรูปไข่เจ้าพ่อปีสองห้าสองหนึ่งด้วย หนึ่งเหรียญนะครับจากคุณแม่ เหรียญที่ผมจะโชว์ทีละเหรียญตามที่อธิบายต่อไปเป็นเหรียญที่ผมคัดเลือกว่าสวยที่สุดเท่าที่ผมมีนะครับ อันดับแรก ผมจะพูดถึง ตำหนิ หรือข้อสังเกตของ เนื้อเงินที่ปรากฏอยู่ในรูปนี้นะฮะ ผมของ ท่านเจ้าพ่อ มุมนี้จะชี้ออกมานะครับ คอเสื้อท่าน ด้านนี้จะแหลมด้านนี้จะมนนะฮะจะทู่ ไหล่แถบนี้เพียงไหล่เดียวนะฮะ จะมี บนไหล่นี้จะมีจุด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  นะฮะอยู่หลายจุด ตลอดทั้งไหล่เลยนะฮะไหล่ข้างเดียว ระหว่างชายเสื้อกับเหนือตัวอักษรขึ้นไปนี่จะมี ขนแมวขึ้น พอสมควรครับมากพอสมควรให้สังเกตดูนะครับ จอจาน จะไม่มีขีดล่างเดี๋ยวจะบล็อกอื่นจะมีนะครับสังเกตไว้ ส่วนด้านหลังของ เหรียญเงินนะฮะ จะมีขีด ที่ท่านเห็นขีดเฉียงขึ้นเนี่ยตรงยัน นะฮะเนื้อยัน ตรงส่วนล่างจะไม่เต็ม จะไม่เต็มเส้นนะครับตรงนี้จะไม่เต็มเส้น เดี๋ยวขอเชิญชมภาพนิ่งของเหรียญเงินเหรียญนี้ครับ ครับ เมื่อกี้เหรียญเงินไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญทองแดงรูปไข่ เจ้าพ่อพญาแลปีสองห้าสองหนึ่งทั้งหมด โดยผมจะเรียงลำดับ อธิบาย จุดสังเกตหรือตำหนิให้ท่านฟังดังนี้ครับ เรียงตามนี้ก็คือ เป็นเนื้อทองแดงบล็อกเงิน แล้วก็เนื้อทองแดงบล็อก หน้าหลังนวะ เนื้อทองแดงบล็อกหลังนวะ และ เนื้อทองแดงบล็อกหลังนวะที่มีเพิ่มพูน แล้วก็เป็นเนื้อทองแดงบล็อกทองแดงธรรมดา แล้วเนื้อทองแดงบล็อกหูขีดนะครับผมจะเรียงลำดับไปตามนี้เลย เหรียญทองแดงเหรียญแรก เป็นเหรียญทองแดงบล็อกเงิน คือมีส่วน ตำหนิและจุดสังเกต เหมือนกับเหรียญเงิน ทุกประการครับ มีผมที่ยื่นชี้ยื่นออกมานะฮะ ขออนุญาตแทรกนิดหนึ่ง ถ้าท่านจะสังเกตดูจะมีแสง แสดง อำนาจและบารมีของท่านนะฮะมีเฉพาะบางเหรียญนะครับเท่าที่ผมส่องส่องดูหลายๆเหรียญ เดี๋ยววันหลังจะทำเป็น อี พี หนึ่งครับ คอเสื้อ ด้านนี้แหลม จุด บ่าด้านนี้ขึ้นเต็ม นะครับ มีขนแมว นะฮะ เหมือนเหรียญเงินครับ นะครับ ทั้งสิ้น มีขีดยัน และเส้นยันไม่เต็ม ครับเดี๋ยวเชิญขอเชิญชมภาพนิ่งครับ ต่อไปเป็นบล็อกนวะหน้าหลังนะครับจุดสังเกตหรือตำหนิ จะเหมือนกับเหรียญเงินนะครับ ทั้งผม ทั้งคอเสื้อ ทั้งจุด ที่ไหล่ของท่าน ชายเสื้อมีขนแมว ยกเว้นที่เดียวที่ผมเคยให้ข้อสังเกตตอนชม เหรียญเงินก็คือ ขีดเฉียงที่ใจจอจานครับ ส่วนด้านหลัง จุดสังเกตหรือตำหนิก็จะเหมือนกัน ทั้งหมดเนี่ย ขีดที่ยันเฉียงขึ้น เส้นยันไม่เต็ม เล็กน้อยครับ เชิญชมภาพนิ่งครับ เมื่อกี้ชมบล็อกนวะหน้าหลังตอนนี้ชม ด้านหลังนวะนะครับด้านหน้า จะเหมือน บล็อกทองแดง ทั่วไป เดี๋ยวผมจะอธิบายใน จุดต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวจะยังไม่อธิบายมากเดี๋ยว มือใหม่จะงง นะครับ ด้านหลังที่บอกหลังนวะก็ก็เหมือนกับ นะฮะบล็อกนวะ หรือว่าเหรียญเงินนะครับจุดสังเกตตำหนิเหมือนกันครับ มีขีดเฉียงขึ้น ที่ยันนะครับ เนื้อยัน เส้นยันไม่เต็ม เล็กน้อย เชิญชมภาพนิ่งครับ ในความพิเศษเฉพาะบล็อกหลังนวะก็จะมี คำว่า เพิ่มพูนปรากฏขึ้นนะครับผมได้ขออนุญาตคุณปูไบเล่ผู้ดูแล Facebook ของชมรมพระเครื่องเมืองชัยภูมิแล้วนะครับเป็น ที่ผู้รู้ได้เขียนแล้วก็โชว์ไว้ที่ Facebook โพสต์ไปที่ Facebook นะฮะ ทั่วไป ที่ชายเสื้อของท่าน จะไม่มีอะไร จะเรียบ นะครับ แต่ต่อมาเนื่องจากบล็อกนี้ใช้เยอะ ทำให้ ทองแดง รั่วออกมานะครับ ทำให้เกิดจุด ทองแดงที่รั่วออกมาปรากฏ ถ้าหนึ่งจุด ผู้รู้จะเรียกว่าเพิ่มพูนหนึ่ง สองจุด เพิ่มพูนสอง สามจุด เพิ่มพูนสาม สี่จุดเพิ่มพูนสี่ ห้าจุดเพิ่มพูนห้า หกจุดเพิ่มพูนหกนะฮะสำหรับเหรียญที่ผมนำมา ให้ชม ของผมนี่เป็นเพิ่มพูนหนึ่งนะฮะ จะปรากฏ อยู่ที่ชายเสื้อของท่าน นะฮะ นี่นะครับจุดนี้นะครับ นอกนั้นก็จะเหมือน หลังนวะ ทั้งหมดครับ เชิญชมภาพนิ่งครับ ได้ชมเพิ่มพูนไปแล้วนะครับตอนนี้มาชมเหรียญทองแดง ธรรมดานะครับ ให้สังเกตจุดแตกต่างกับ ทั้งเหรียญเงิน นะฮะแล้วก็นวะนะครับเหรียญทองแดงจะไม่เหมือนนะฮะ ผมท่านจะไม่ชี้ออกมานะครับ คอเสื้อท่านจะ มนมนครับ จุดที่ไหล่ ไม่มีครับ จุดที่ไหล่ไม่มีนะครับ ขนแมว ไม่มีครับ ขีดใต้จอจานไม่มีครับ ขีดทะแยงขึ้น ตรงยันไม่มีครับ เส้นยัน เต็มครับ ขอเชิญชมภาพนิ่งครับ บล็อกสุดท้ายครับ เรียกว่าบล็อกหูขีด จะสังเกตอยู่ที่ หูด้านนี้ของท่านนะครับ จะมีขีด เล็กๆนะครับ ส่วนเนื้อ และจุดสังเกตอื่นๆจะเหมือน บล็อกทองแดงทั่วไป ทั้งหมดครับ ขอเชิญชมภาพนิ่งครับ ครบบล็อกทั้งหมดเพียงเท่านี้ในโอกาสดีๆจะนำเสนอ อี พี ต่อๆไป หรือสมาชิกจะแนะนำให้ทำหัวข้ออะไรก็เชิญเลยนะครับผมสะดวก ที่จะให้แอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ทีมงาน หากชอบโปรดกดไลค์กดแชร์ พร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลในโอกาสต่อไปครับ ขอบารมีเจ้าพ่อพญาแล ได้ โปรดปกป้องปกปักรักษาคุ้มครองสมาชิกทุกท่านและครอบครัวตลอดไปด้วยเทอญ สวัสดีครับ